นี้ก็เอานำเอาวัตถุมงคลนะครับของพระองค์หลวงปู่นะครับ ที่เก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ มีความเป็นมายังไงนะครับวันนี้ก็นำมาถวายพระอาจารย์ของเมืองที่วัดป่าหลงนะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังเพื่อบันทึกเป็นเรื่องราวเป็นหลักฐานไว้สืบวันข้างหน้านะครับ ก็ รับฟังจาก น้องที่ เป็นคนไปรับมาแล้วก็ผมอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับเรื่องราวนี้มานะครับ ก็ลองเล่าให้ ทาง พระอาจารย์คนเมืองฟังแล้วก็ให้พี่เอ๊ะ
เออ
ร่วมฟังด้วยนะครับ
ครับ
เออ
ลองดูครับ
ความเป็นมาคือมันเป็นมาจั่งซี้ครับ
อ่าเอา ชื่ออะไร
ผมชื่อกบครับ
เออได้ไหม
ชื่อจริงเทพมงคลนามสกุลสุภเกต
เออ เออ
บ้านเดิมอยู่บ้านจานครับหมู่ 11
ได้มาความผูกพันกับหลวงปู่
ครับ
ได้มาอุปถากหลวงปู่ที่บ้านจาน
คือแต่ก่อนนี่ผมเคยไปตัดแว่นแล้วเคย
เออ
อ่า
มาแถวดอนอาล่างนี่ผมแวะนอนอยู่วัดกับหลวงปู่ครับ
เออ
เออ บัดพอดีผม ประมาณหลวงปู่กลับไปอยู่บ้านจาน ปี45หลวงปู่ตัดแว่นนำผม ผมก็เลยไปเก็บตังค่าแว่นแล้วก็หลวงปู่น่ะบอกว่าให้มือมานั่นซื้อยาบันดงบ้านเฒ่าแก่สังมาให้แหน่เด้อว่าซั่นยาบันดง108ผมก็เลยแวะซื้อไปกระปุกหนึ่งไปฝากเลา บัดพ่อไปฮอดวัดบ้านจานแล้ว หลวงปู่บ่สบายครับบ่เจอ ก็เลยไปถามพระพระว่าหลวงปู่เข้าโรงพยาบาลผมก็เลยนำไป เอายาไปถวายเลาแล้วก็จ่ายตังค่าแว่นผม
อืม
แล้วเลาก็เลยบอกผมว่าให้ไปเอา นวดน้ำมันเสือน้ำมันช้างไว้เนี่ยอยู่กุฏิดอนอาล่างว่าซั่น
ก็คืออันเนี้ยแหละอันที่อยู่ในนี่แหละอืมครับ
ครับก็คือ ไอ้อยู่ในบาทนี่แหละครับ
ครับครับอืม
อยู่หลังพระประธานเราว่า
อืม
พอดีผมไปประมาณปี45ก็บ่เจอหลวงพ่อสวัสดิ์ เลาเข้าโรงพยาบาล ปี46ก็บ่เจอครับมาเจอปี47ต้นปี บัดนี้หลวงพ่อสวัสดิ์ก็เลยไปเปิดกุญแจ พาผมเข้าไปเอาผมก็เลยไป เอาอยู่หลังพระประธานคือหลวงปู่ว่า
อืม
ผมก็ไปเปิดเบิ่งมีอยู่2 บาทอ่ะ อีกบาทหนึ่งมันบ่มีอีหยังแต่เบิ่งทรงคือมีแนวติดอยู่แต่ผมก็บ่ได้เบิ่งคัก บัดผมก็เลยเอาแต่บาทตัวนี้มาครับ กับใบลานอยู่ในจานข้างๆผมก็ถือมานำ
ปู่ได้บอกว่าไอ้ขี้เผิกอีหยัง
เพิ่นบอกแค่ว่าเพิ่นบอกผมว่านวดครับ
นวด
เพราะว่าสีผึ่งนี่คนโบราณเอิ้นนวดไงครับ
นวด
นวดน้ำมันเสือน้ำมันช้างเพิ่นบอกผมว่าจั่งซี้
น้ำมันเสือน้ำมันสร้าง
ครับ ผมก็ เอามาแล้วก็ไปถามลุงน้วย
อืม
หลวงปู่เสียแล้วว่าลุงน้วยสิเอาอยู่บ่ลุงน้วยเลยบอกผมว่าให้ผมเก็บไว้โลดเก็บไว้ถ้ารักษาเอาโลดว่าซั่นพุทธบูชา ผมก็เลยเอากลับมาไว้บ้านผม พ่อแม่พ่อเฒ่าผมเสียผมก็เลยย้ายมาอยู่นำแม่เฒ่าผมอยู่ดอนอาล่างผมก็เลยเอามานำ ครับสาเหตุมันก็ เป็นมาแค่นี้แหละครับ
และที่ตัดสินใจมาถวายพระอาจารย์ขวัญนี่มาความเป็นมายังไง
ที่ตัดสินใจมาถวายพระอาจารย์ขวนก็คือ
ความเป็นมายังไง
ผมอยากให้พระอาจารย์ขวัญรักษาต่อจากผมครับเพราะว่าผมคือสิรักษาบ่ได้แล้ว
อืม เออ
ผู้นั้นผู้นี้มาขอก็คือผมเกรงใจก็ได้ให้เขาไปนะครับบอกตรงๆแต่ก่อนมันก็มีหลายกว่านี้
คุยแล้ว เออ ปรึกษากระโจแล้วว่างั้นเถอะ
ครับปรึกษากันแล้วกับอ้าย
คือผมจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ยอมเรื่องพวกนี้
อืม
ว่า
ครับไอ้โจแล้วก็บ่ยอมนั่นแหละเพราะว่าลุงหน่วยสั่งเรามา
ผมเห็นสมควรว่า อะไรจะอยู่ตรงไหนนะครับผมเห็นสมควรว่าอย่างนั้นว่าใครจะรักษาของตรงนี้ได้นะครับก็เลย
เออ
ตัดสินใจก็คุยว่าผมเห็นความเหมาะสมว่าพระอาจารย์ขุนเมืองนี่แหละ
เออ
จะเป็นผู้ที่ รักษาตรงนี้ได้เพราะผมว่าพระอาจารย์นี่ก็มี รักสังขารท่านอยู่นั่นแล้วที่นี่ก็ได้สร้างได้ทำในทางปู่หมุนอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยควรที่จะมีของที่เป็นของหลวงปู่จริงๆมงคลไว้ตรงนี้บ้าง ผมก็เห็นชอบกับน้องว่าไว้ตรงนี้แน่นดีที่สุดพระอาจารย์พระเมืองรักษาได้อยู่แล้ว แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นอยู่นะครับ
ครับ
บางทีคนนั้นรู้จักเราคนรู้จักเรามา
เออ
เคยได้ฟังเรื่องเล่าจากพระอาจารย์มาเล่าจากหน่วยมาก็มาตามว่าอยู่กับใครที่ไหน
เออ
ก็จะมาขอกันของมาแบ่งกัน
เขารู้จักตักแบ่งเขา
เออ
นิดหน่อยถามว่า มันก็ด้วยเหตุที่
หลายต่อหลายคน
มันหลายครั้ง
หลายต่อ
เนาะ
อะเนาะเออ
หลายครั้งนะครับผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มันก็ลดลงไปเรื่อย
ถ้าลำพังว่าเราจะ
เออ เออ
เห็นแก่ความได้ตรงนั้นนะครับผมทำได้แน่นอนแต่ในความที่ว่ามันก็จะสูญหายไป
เออ อืม เออใช่
แล้วคนรุ่นหลังหรือคนที่จะสืบทางตรงนี้มันจะไม่มีโอกาสได้เห็น
อืม
แล้วทานบารมีท่านก็จะอยู่เต็มตรงนี้กับ
เออ
เป็นยังไงครับเป็นว่าพระเจ้าคนเมืองผมเห็นว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมแล้วนะครับที่จะได้
ครับ
ดูแลรักษาต่อไปแล้วไว้ที่วัดนี้นะครับ
อืม
อย่างน้อยก็ได้สืบทานบารมีธรรมของหลวงปู่แล้วก็สืบรอยทางครูบาอาจารย์ไว้นะครับในวันข้างหน้าไปนะครับที่อย่างนี้นะครับส่วนที่ว่า
เออ
ถ้าไว้กับเราจริงแล้วถามว่ามีคนมาถามซื้ออะไรมันเยอะมากครับแต่ว่าด้วยความที่
อืม
มันจะหายไปเลย
คือถ้าอยู่กับโจเนี่ยผลประโยชน์มันได้แน่
มันได้แน่มันหายไปแน่นอน
ตักขายยังไงก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้โจ
ก็เลย
มันบ่เหลือเป็นมรดก
ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเออ
ครับ
อยากให้มันอยู่คงคู่โลกนี้ไป
ครับ ครับ
อืม
ส่วนพระอาจารย์เห็นสมควรว่าจะเอามาสร้างอะไรต่อก็
อ่า
พวกความงามความเหมาะสมมันมีอยู่แล้วตรงนั้น
ก็แล้วแต่ พระอาจารย์
ครับมอบให้แล้วกันแล้วแต่เพิ่นครับ
ครับ ครับ อย่างน้อยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบ
เพราะว่า พระอาจารย์เราเป็นคนรักษาต่อจากผมแล้ว
เป็นอย่างนั้น
หมดหน้าที่ของผมแล้ว
เออเออ
ก็เลยตั้งขันตั้งอะไรมาให้เรียบร้อยให้ถูกต้องตามจำนวนเพราะว่า
เออ
เคยคุยไว้ว่าออกพรรษานะถึงจะเอามาถวาย
อ่า
ครั้งหนึ่งเอามาก่อนออกพรรษาไม่สำเร็จครับรถเขาน็อก
รถผมพังอีกอะมื้อนั้น
เออ
มันเป็นมัน
ครับยังสอบบ่ทันแล้วอยู่เกียร์พัง
คือ
ผมเลยยืมรถพ่อ
ถามว่า
เออ
ผมมา
มันเป็นสัจจวาจาจริงๆครับคือผมก็โล่งผมก็สบายนะครับว่า
ใช่ใช่
ผมพ้นแล้ว
เออ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ยังจะถวายเดชก็ต้องดูความหมดผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเก็บไว้
อื ม
นะครับ เป็นเรื่องของจีวรนะตั้งๆเป็นไว้ให้ผมสมัยนั้นนะครับ
คือที่พูดเนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าผม
ตอนเนี้ยหลวงปู่หมุนน่ะท่านมีชื่อเสียงมากแล้ว
ครับจริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าพวกเรามาอุปโลกกันอะไรมาถวาย
ครับจริงๆแล้วนะครับ
บ่มีอุปโลกครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่อืม
ถ้าเราจะ ทำเป็นเอามาขายเองเนี่ยมันทำได้หมดแหละ
อืม
ถามว่าแต่ว่ามันจะไม่ยังคงอยู่
อืม
นะครับอยากให้อยู่นั้น ให้มันเห็นสมควรกับบารมีท่าน
หลวงปู่ท่านทำไว้ตั้งแต่ปีไหนท่านบอกไหม
เออ
ผมบ่ได้ถามครับ
นะ
เพราะว่าแต่ก่อนผมก็บ่เคยถามบ่เคยสอเพิ่นนะครับเลยบ่ได้ถาม
แต่ว่าเข้าไปปี41อ่ะมันจะมีอยู่ <coughs> เอาไปเอามาส่วนหนึ่งประมาณกำปั้นมือหนึ่งครับ
ถามจริงๆว่าผมเคยอะไรออกไหมผมเคยล้วงทีนึงนะครับเอาความสัตย์จริง
อืม
ผมก็คิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆในบาทนี้ผมก็ล้วงไปดูเกี่ยวเข้ามาผมเกี่ยวมือผม ผมนึกว่าเป็นต้องเป็นตะกรุดแน่ๆ
อืม
ก็ดีใจว่าเราต้องได้ตะกรุดดีๆของหลวงปู่เอาไว้ติดตัวแน่นอนดึงขึ้นมาไม่ใช่ครับ
อืม เออเป็นอะไร
เป็นเขี้ยวเสือครับ
ไปเที่ยวเสือ
ก็ขออนุญาตเก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัว
อ๋อ
เดียวแค่นั้นแหละครับ
ขออนุญาตหรือไผ่
กับ พี่ค่อยนะครับ ผมพูดจริงนะผมไม่
เอออ่าอ่าอ่า
ผมจริงผมไม่บอกใครก็ได้นะ
เออใช่ใช่เออ
แต่ว่ามันเป็นคนเรานะมันมีศักดิ์ศรีมันมีสัจจะอยู่
เออเอามาโชว์ดิ
มีการเสียกันนะ
อยู่ที่บ้านครับ
เอา
บ่กล้าโชว์แล้ว
เลิกงามยามดีเราก็เอามา
อ่าเรื่องงานอย่างดีแล้ว
เอาเปิดดูหน่อยไหมครับเปิดดูหน่อยไหม
มอบหมาย
อ่าอ่า
เอาขันมา
อ่าอ่าอ่านี่แหละเอาโจเป็นคนกับน้องเอา
สองคนสองคน
มอบให้พระอาจารย์ดูแลต่อไป
รับนี่ครับ
สัพเพกาเมตุโลเปเปียทะเลเตกันตลิเกวิมาเนตุเตระโถจคาเมตุรุวนะคะเมเกภวตุมหิเกเตภมาจยันตุเทวาทลสวิเกจักขคันธปนาคาติถันตาสันติเกยังมุลิวัตนังสาโตโอเมตุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุคุณพระคุณพระคุณอาจารย์คุณหนังสือคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์คุณแก้วสองประการอันประเสริฐคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยคุณแก้วทั้งหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ทั้งร้อยพระองค์ บัดนี้การนี้สิ่งเป็นมงคลที่หลวงปู่ท่านได้สร้างได้ทำไว้แล้วข้าพเจ้าทั้งหลายได้เห็นดีเห็นงามที่ชอบแล้วก็จะถวายแก่พระอาจารย์ขวัญเมืองสุธรรมโมขอหลวงปู่หมุนจงอนุญาตจงเห็นงามเห็นชอบในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้แล้วด้วยสัจวาจาที่ได้ตั้งไว้ว่าเห็นสมควรให้พระอาจารย์คนเมืองได้เป็นผู้เก็บรักษาเพื่อสืบทานธรรมบารมีหลวงปู่หมุนในวันหน้าสืบไปข้าพเจ้าน้อมกายน้อมใจถวายนี้ด้วยความบริสุทธิ์สาธุ
สาธุ
จับไว้ก่อน
เอาใจไว้หน่อยเอาไว้หน่อย
สาธุ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่บัดนี้ หลวงปู่จะได้ทำได้สร้างไว้เป็นสิ่งประเสริฐมงคลลูกหลานเห็นควรจะมามอบให้ ข้าพผมลูกหลานได้รับสืบทอดต่อ ดูแลเพื่อประโยชน์ของพระศาสนาต่อไปได้กันหน่อย
อันนี้เป็นหนังสือโบราณภาษา
เปิดไลน์เขาอันนี้ให้บ่อย
ได้สี เปิด
เอาบ่อยเอาบ่อยให้
หาใบสีนะครบอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหออกกินขึ้นเลยครูบาอาจารย์เลย
ว่างว่างว่าง
เก่ากับผมกับบริการเก่าล่วงจกอยู่แล้วครับผมได้มอบพระอาจารย์แล้วบ่ฮัดจกดอกครับข้างในมันยังแน่กะสุดแท้ แต่ว่า
แค่แต่เนาะ
รับพรนะรับพรนะ ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ขอให้เจตนาที่ได้มาถวายสิ่งที่ประเสริฐที่เป็นมงคล ที่หลวงปู่ได้สร้างได้ทำไว้ ถ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ ด้วย การกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจและเจตนาที่ดีขอให้ผู้ที่มาร่วมถวายในวันนี้แล้วก็ผู้ที่เป็นครอบครองลิขสิทธิ์ก็คือกบ แล้วก็โจวันนี้ได้มาถวายไว้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเจริญเจริญ
สาธุ
เรียบร้อยสำเร็จสำเร็จ
คิดหอดหอย ยังคิดหอดหอย
กินเข้าจมูกปุ๊บเป็น
ต่อไปนี้คนแสดง